นี่ฮะท่านผู้ชม
หลายเลย
ที่เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ
นี่แหละที่แรกว่า 38ไปสี่ทั้งบน เนี่ยว่า 38สี่ทั้งบน
ก็มีเลข หลักกิโล
นี่เนี่ย
บ้านน้องจอกเลข
438
13นะเนาะ
ค่ะ
มานี่หมอนี่เขาว่า นี่มันออกมันจะข้างกับคนนั้นนี่แม่นี่คนนี้คนอ่ะ
เอาบันไดอีกล่ะ
นี่เขาเบิ่งนั่นนี่
เบิ่งน้ำนั้นมีตัวเลขบ่
นี่
โอ้เลขหยังเลขหยังพอ
เขาเบิ่งนั่นนี่
บอกได้ล่ะ
เลขหยัง
บ่เห็นหุ่งคือกันเนี่ยนี่
พ่อ
เห็นบ่เห็นบ่เดี๋ยวให้
น่ะ
หมู่เขาเจ้า
ไป
ท่านผู้ชม
ว่าเบิ่งเขาว่านี่นั่นนี่ก็มีเลขเขาว่า
บอกมัน
มีเลขอยู่หั่น
เขาว่ามีเลขนี่ครับมันบ่เห็นหุ่งแล้วเขาละเขา
มีเลข โอ้พอเดี๋ยวสิให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลขเบิ่งเลข
เปิดเบิ่งนะ
อุ้ย
โอ้นี่ตัวเลขอีหลีครับเนี่ย
ก็เลขเขาว่าเลข
โอ้อีหลี
เลขอีหยังบ่เห็นหุง
เขาว่า นี่นั่นนี่ก็มีเลขเขาว่าหมู่เขาเจ้ามาเปิดเบิ่งนะโตก็บ่
โอ้มีเลขนะครับ ท่านผู้ชม
อยู่
นี่อยู่น้ำหมนะครับอยู่น้ำหมนี่893เด้อท่านพี่น้อง
นะกันผม
ตัวเห็นเขาว่า
ท่านผู้ชมเบิ่งไปนะ
เขาว่าเขาเจ้า
แล้วก็ ด้านหน้าก็มี
เบิด 400กว่าบาท
บอก
เขาถือ
สร
นั่นดีตัวนั้นมือนั้นเขาถือ
หลายคน
4007 นะครับ
กันค่ะเลยค่ะค่ะ
ใส่ตัวใดถึกปะ
นี่แหละนี่ที่เขาถือ40นั่นงวดที่
ใส่ไปสี่ให้เบิ่งไปสี่ให้เบิ่งไกลๆหน่อยนะ
มาดีนะ
ป้าไปสี่ให้เบิ่งหน่อยนะ อย่าอยู่หลังกล้องให้อยู่หน้ากล้อง
พี่
นี่บ่โอ้ที่ออก
ค่ะอดีตที่คนสิถือค่ะ
งวดบางนึงหัน
04นะ40 นะ
ค่ะค่ะเขาถือกันค่ะเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ
นี่นะครับก็มี
บางงวด 61มาน้อง ได้
4007นะครับแล้วก็
ในหูว่าเอ้ยคือเจ้าว่าไปสัมภาษณ์ไฟที่ตก
ทางนี้นะครับเลข 2นะครับเลขใหญ่เดี๋ยวผมสิซองให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ว่าแล้วกัน37 มัน
มองนี้นะฮะนี่มองนี้นะครับเพื่อท่านผู้ชมที่โชคดี
ทั้งไหนทั้งอีหยังกัน
เจอตัวเลขนะครับตัวเลขนะครับ
ทั้งอีหยังกันว่านี่
ใส่
นี่ฟ้านี่
แนมเห็นอย่างลุงแนมเห็น
ไม่เห็นเลยเนี่ย
ใส่เอาอันทูบ
นี่ว่าที่แรกเป็น 438มันออกสี่ทั้งบนออกทั้งล่างนี่
เดี๋ยวผมจะสี่ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ
เอางวดที่หลังเนี่ยน้ำมูเขานี่
นี่ นะครับนี่
นี่
นะครับท่านผู้ชมนี่ตัวเลขนะครับนี่ตัวเลขจักตัวเลขอีหยัง
38 พวกกับมักสามทีว่า
ให้ท่านผู้ชมเบิ่งไปนำกันนะครับเด้อ
น่ะแมนอยู่ค่ะ
นี่ อันนี้ด้านหลัง
เบิ้ง
หลักกิโล
ถ้าเป็นจัง
ครับ หลักกิโล
โชคจังหมัน ผมว่าที่กัน
ครับ เบิ่งไปนำกันหาโชคหาหมานเด้อท่านพี่น้อง
อันนี้ก็ 3ก็เป็น113
นะครับ
ทั้งใต้ 37 นี่เลขล่างตัวว่า
13ทางใต้37เนาะลุง
เรียนหยังสนุก
8นี่ตัวนี้ 4
อืม อืม
ก็เลย
เออ
ตาก็เลยซื้อนั่นนี่
อันนี้เป็น
อืม
บ่ถือซ้ำโอ้ยซื้อทั้งบนออกทั้งล่าง
เก้า แม่เนาะเป็นอาจจะเป็นเก้านะครับ ตัวนี้ลุงว่าเป็นเลขศูนย์บ่
นี่มันก็เป็นแปดเป็นสี่เป็นแปดได้นี่
อันนี้มันกลมๆได้หน่อย
กลมๆ
สี่ชัดเนาะ
โอ้สิมาเมื่อใด
สี่
ประมาณ
มาแล้วบ่เอามาแน่นี่เต็มอยู่แหละตรงนั้นก็รถมาตรงนั้นก็รถมาเต็มเลยพุ่น
แต่ที่ว่าศูนย์คือคล้ายๆกับแปดเนาะ
นั่นแหละมา
แต่
มาหันมา
แน่มันหลาย
ตัวนี้เป็นหาได้เนาะเห็นบ่นี่
นี่ก็
เดี๋ยวว่าเพิ่นมาเหมือนนั้นมาแจกสตางค์เพิ่นว่าผมก็รวยตรงนี้แหละผมได้ เป็นล้านนะเขาว่า
ครับ
โอ้ย
มันเอาออกมาสี่ใบมันจะยานแมว มันเบิ่งกันนี่แม่เขา
ไอโฟนมันดับ
เขาผัน
นี่ตรงนี้เลขนี่405
เฮ้ยมันจะ400กว่ามันก็แม่มัน
ชัดบ่
ตายตายตาย วันนี้เราที่ว่าจะได้อยู่ใหญ่ วันนี้เราอยู่เป็นวะ
ใส่เห็นเป็นเลขยัง
เลข4เลข8
มาเบิ่งน้ำกันเด้อมาเบิ่งน้ำกัน ใส่เลข4เลข8ใส่อยู่ใส่
นี่เลข4นี่เลข8 8
ไปชี้เบิ่งชี้เบิ่ง โอ้นี่นะท่านผู้ชม848อ๋อนี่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  นี่ครับ848เอาวงกลมให้เพิ่นเบิ่งนะ วงไหน เออวงกลมจุดนั้นบ่โอ้8ตัวใด8
นี่เลข8
เออ
นี่เลข4นี่เลข8
โอ้ก็เลยเป็น848นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับวงนี้นะครับ848วงไหนหา04
สิซื้อโฮมตัวใหญ่มากลางให้เลย3ตัวตรง
504อยู่วงไหนวงหนึ่ง อยู่ถึงเลขหนึ่ง
เทิงนี่ที่หันหายแล้วนี่
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมนี่เนี่ยลุงเพิ่นเห็น4นะครับ05เนี่ยแม่นบ่แม่นบ่
แม่น
วงกลมให้เพิ่นเบิ่งแน่
405
เออ
แน่นอนนี่
นี่อยู่ประมาณนี้เนาะอยู่วงกลมนี่เนาะ
ครับ
นี่นี่ นี่นี่นี่วงกลมนี่เนี่ยนี่405ครับท่านผู้ชมนะครับ
ตัวนี้คือลูกคน
อืม อืมอืมครับครับ
คนนี่
โอ้มองหันเป็นลูกคนเลย
นี่เลย
อืมแม่นบ่
นี่
โอ้เออเออแม่นแม่นแม่นเป็นลูกเป็นลูกคือรูปหน้าคนเนาะ
แม่น
คือรูปหน้าคนเนาะท่านผู้ชม
คือพระพัทธรูปเนาะ
เออคือพระพุทธรูปเลย
ครับ
อืม แต่มองนี่ออกมาแล้วหลายงวดเนาะ
หลายงวด
ถือเพิ่นถือ
งวด
616เอ้ย116ไง
116
ที่เขาได้เมื่อกี้เนี่ย
อืม
ที่เขาถูกมา
เขาสิให้จักงวดเนี่ย
10งวดครับ
10งวดบ่ นี่ถือจักงวดแล้ว
3งวด3 4งวด
3 4งวดแล้ว
ครับ
โม
611ก็ถูกวัดบ้าน
ครับ
61ก็ถูกทั้งบ้าน
ถูกทั้งบ้านเลย
นี่ว่าขอนแก่นนี่
โอ้บ้านขอนแก่นนี่ครับ
ที่0กับ61นี่ถือหลาย
ถือหลาย
ก็แล้วแต่ดวงไปเนาะ
แล้วแต่ดวงแต่ละท่านแต่ละคน
มีโศกมีหยังนี้เนาะ
ครับ ให้เพิ่นมีโศกมีลาภแน่นอนมองนี่ นะครับ จะได้เอาห่มมาใหม่
ใหญ่ๆมาให้ตั้ง
เออห่มใหญ่ๆมากางให้เนาะ
แต่ก่อน ขึ้นเป็นลูกปะ
ครับ
คนเขา ได้นั่น
ครับ
ไอ้จะ
จอมปลวกก็เริ่มไต่ขึ้นแล้วเนาะ
เออใจโดนแล้ว
ไต่โดนแล้ว
ค่ะ
โอ้ตะกี้มันขึ้นใหญ่กว่านี้บ่ลุง
นี่
เออ
แต่มันงามกว่านี้
งามกว่านี้ ตะลีก็ถึกฝนเนาะ ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ทรัพย์อีสานวันนี้เรามา ส่องนะครับตัวเลขพญาครุฑนะครับ ตรงนี้เป็นพญาครุฑนะครับเป็นสร4007นะครับด้านหน้านะครับส่วนด้านข้างก็เป็น13
แต่3
กับ
3ไปท่านออก
37นะครับนี่นะฮะส่วนด้านข้างนะครับ
3 3 ฝั่งนี้ก็28
ฝั่งนี้
แต่ 3 7 3กับท่านออก
นะครับฝั่งนี้ก็28นะครับ2กับ8นะครับท่านผู้ชมเป็นหลักกิโล
เออ
รู้สึกว่าเก่าหลายเนาะ
เออ
เก่า นะครับ เก่า
แต่ก่อนมันนั่นเคยไปบ่ มันตึมไหม
ไปครับไปอยู่ครับนั่นแหละครับ
ไปอยู่ผัดนี่ปัญหา
ที่นี่ก็ มองนี่มาแหละครับพิจารณาเบิ่งนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากช่องทรัพย์อีสานเนี่ยครับฝากช่องทรัพย์อีสานกดแชร์กดไลค์ให้กดกำลังใจให้นะครับขอสองโชคสองลาภให้กับท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านนะครับ
ไปกดแชร์กดไลค์ของแม่บอกบอย
ก็มีตัวเลขอยู่4007นะครับแล้วก็มี2มี8นะครับด้านนี้นะครับด้านทางไป
นี่ด้วยข้างล่างนี่ก็ 26อีก
หนองดม ยกขวดไอ้เบิ้งแน่ว่ามีตัวเลขอย่างแน่โอ้ด้านล่างก็มีเลข มีตัวเลขนำ ลุงยกให้เบิ้งให้ท่านผู้ชมเบิ้งแน่ ว่ามีตัวเลขอยู่มีหยัง โอ้มี26นำยกออกอีกออกอีกออกอีกบ่ทันเห็น ออกอีก 3-4 ขวดด้านหน้าหมดเลย นะครับโอ้นี่นะฮะท่านผู้ชม ด้านหน้าตรงนี้ก็มี เลข26ด้วยนะครับเลข26ด้วยนะครับ นำไปพิจารณาเบิ้งเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ตัวเลขบ่ตัวใดบ่ทันมา ท่านใดที่เบิ่งแล้วก็เขียนตัวเลขใส่กระดาษไปพิจารณาเบิ่งใส่หิ้งพระเบิ่งนะครับหา ออกถึก นะครับมีโชคกับหลักกิโลพญาครุฑนะครับตรงนี้นะครับ นี่ครับ นะครับนี่นะครับท่านผู้ชมหลักกิโลเนี่ย เลข0ก็มีนะครับเลข1ก็มีเลข2ก็มีเลข3ก็มี เลข4ก็มีนะครับ ไม่มีเลข5นะครับเลข6มีนะครับ เลข7มีเลข8มีนะครับเลขเก้าบ่มีนะครับขาดอยู่2ตัวคือขากับเก่านะครับหลักกิโลพญาครุฑเนี่ยครับเนี่ยครับพญาครุฑนะครับ ผมจะส่งตรงพญาครุฑให้กับท่านผู้ชมนะเผื่อได้โชคได้ลาภนะครับ ตรงพญาครุฑเนี่ยครับเบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อหามีโชคมีลาภ มันหมานนะครับงวดที่จะฮอดเนี่ยนะครับวันที่1 ธันวาคม 63นี่เด้อพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมทรัพย์อีสานนะครับยอดทวีแข่งขันนะครับ ช่องทรัพย์อีสานก็ขอฝากกำลังใจกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งกดให้กำลังใจในเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผมลาไปก่อน สวัสดีครับผม
แถวราศีเขามา
เขามาเอาถือลายบ่
ถือหลายแต่ออกแต่อันแต่ดังก็อิด ถือหลาย
ถือลาย
ถือใบลอตเตอรี่
ใบลอตเตอรี่ นี่เนาะ นี่ก็นี่อยู่หน้าหมู่บ้านเลยเนาะ
แม่น
หน้าปากทางเขาเลยของบ้านขอนแก่นเลยเนาะบ้านขอนแก่นอันตำบลนี่ยังครับนี่
น้องฮะครับ
ตำบลหนองหะอำเภอ
สำโรงทาบ
สำโรงทาบ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์เฮาเนาะ อันนี้ออกไปทางไหนออกกันไปทางหลัง
ออกนี่ไปตลาดเลยครับ
ไปตลาด
ครับ
ตลาดสำโรงทาบเลย
ครับ
จักโลครับประมาณไกลบ่
แล้วก็ไป10 กว่าโล
10 กว่าโลนี่เนาะ ลุงนี่หยังครับเนี่ยลุงหยัง
คือลุงหวัน
ลุงหวันเนาะอ๋ออยู่บ้านนี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับขอบคุณลุงหวันหลายๆนะครับเด้อขอให้โชคดีมีชัยนำกันนะครับ พับไปก่อนครับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ